สวัสดีค่ะ เรามาดูล็อตใหม่กันดีกว่านะคะ แชแดนล็อตเก่าเนี่ยมันแบบมีคนซื้อไปหมดแล้วตั้ง10กว่าอันนะคะ เหนียวนะ ต่อไปอันนี้สั่งนะคะ เราไม่ขายเราไม่ขายของอันนี้ของโชว์ค่ะ แต่อันนี้ขายนะคะ อันนี้เราไม่ขาย อันนี้ก็สโลนะ สโลมาก
วันนี้เอาไอ้นี่ iPad ที่แม่มาหน่อย
นี่ค่ะ
วันนี้ไปหยิบ iPad แม่มาให้แม่หน่อย
อันนี้เป็นสกุชชี่ที่ทำเองก็คือลองทำโดยใช้กาว
นี่
สกุชชี่ที่เราทำเองนะคะ ก็สโล ดูนะ สโลอ่ะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยด้านหลังยังไม่ได้ทานะคะ จะไม่สโล แต่ด้านหน้าใช้กาวผสมสีอะ สโลมาก เห็นไหม วันนี้ไปงานหมามาด้วยนะคะ ก็คือไปจับแมวจับหมาไว้ ขออภัยค่ะ สโล สโลมาก ถ้าเข้าตู้เย็นอะจะสโลมากเลย เนี่ยสโล ขึ้นช้านะคะ อันเนี้ยสโลมากเลยอะ เราขายนะคะ สั่งได้ เราซื้อมา350เราขาย250นะคะ ก็ขายแบบไม่มีกำไรนี่แหละ ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขายใน IG ด้วย ถ้าอยากดูรูปนะคะ ไปดูใน IG เค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย